ภาพข่าวที่สะเทือนใจ ตำรวจถูกยึดบ้านเพราะค้ำประกันให้เพื่อนคนกู้กลับกินหรูอยู่สบาย ในช่วงปี 2568 มีเรื่องราวของผู้กองลี่ตำรวจจังหวัดบึงกาฬที่กลายเป็นข่าวสารทั่วไปเมื่อเขาออกมายืนกลางสี่แยกถือป้ายที่เขียน ช่วยผมด้วยครับ ในสายฝนเพื่อร้องขอความเป็นธรรม หลังจากถูกธนาคารยึดบ้านเพราะค้ำประกันเงินให้เพื่อนสนิท ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2556 ผู้กองลี่และแฟนสาวได้เซ็นค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนสนิทในวงเงิน2,100,000 บาท แต่ไม่เคยได้รับข้อมูลว่าเงินนั้นถูกนำไปใช้ทำอะไรอาจเป็นสร้างบ้านหรือเรียนต่อ ซึ่งเป็นเรื่องปกติอย่างไรก็ตาม ความท้าทายก็เริ่มต้น ในปี 2565 ผู้กองลี่และแฟนสาวถูกสั่งฟ้อง เนื่องจากผู้กู้ไม่ชำระหนี้ทำให้ต้องรับผิดชอบ ในจำนวน1,800,000 บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยจนทั้งคู่ไร้ที่อยู่อาศัยแต่คนกู้เงินตัวจริงกลับมีชีวิตอย่างสุขสบายกินหรูขับรถเบนซ์ทำให้ผู้กองลี่ต้องออกมายืนร้องขอความช่วยเหลือ แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวนี้กลายเป็นข้อขัดแย้งความผิดชอบในการค้ำประกันนั้นไม่ได้ตกอยู่ที่ผู้กองลี่เท่านั้นหลายคน จึงถามว่าทำไมผู้กู้เงินตัวจริงถึงไม่รับผิดชอบ ทำไมธนาคารถึงไม่ติดต่อผู้กู้ตัวจริง ความสัมพันธ์ระหว่างผู้กู้และผู้กองลี่อาจมีอะไรมากกว่าเพียงการค้ำประกันเงิน เรื่องราวนี้เป็นการเตือนให้ระวังข้อยกเว้นที่อาจเกิดขึ้นเมื่อค้ำประกันให้ผู้อื่น และเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการค้ำประกันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจมีผลกระทบที่ร้ายแรงต่อผู้ค้ำประกัน ถ้าการจัดการความเสี่ยงไม่ถูกต้องจึงควรศึกษาและเข้าใจข้อกำหนดของการค้ำประกันอย่างละเอียดอย่างมากก่อนการกระทำ คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ควรมีกฎหมาย หรือการดำเนินการใดบ้างที่จะช่วยป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง